สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะทางช่องของเราก็ได้รวบรวมนะคะ เลขเด็ดสำนักดังเนาะเช่นเคยมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีสำนักของอาจารย์คมนะคะ เป็นชุด3ตัว อาจารย์เต๋าชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ แล้วก็ของแมลงปอ แล้วก็พี่เสือนะคะ แล้วก็กลุ่มมาปลดหนี้กันนะคะสำหรับแนวทางชุดนี้เนาะก็ถ้าใครชอบเดี๋ยวลองไปรับชมกันนะคะ เช่นเคยค่ะทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบอร์ดออนไลน์ทุกชนิดด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สำนักแรกเลยนะคะ จะเป็นของแมงปอนะคะ แนวทางบนค่ะ เจาะเลข3ตัวจะมี 768 628 527 857 147 แล้วก็ 937 นะคะ อันนี้แนวทางเลข3ตัวบนนะคะ เลขเน้นพิเศษก็จะมี 768 628 857 แล้วก็ 147 นะคะ อันนี้เป็นตัวเน้นของเขาเนาะ ต่อไปค่ะ จะเป็นบนล่างนะคะ แนวทางเลข2ตัวก็จะมี 68 28 26 27 67 57 47 แล้วก็ 37 นะคะ ตัวเน้นของเขาก็เป็น 68 ที่มีสีแดงๆเนาะ ก็จะมี 68 28 26 67 57 แล้วก็ 47 ด้วยกันนะคะ อันนี้คือตัวเน้นของเขานะคะ ใครตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บไปค่ะ สำหรับแนวทางของแมงปอนะคะ ขอบคุณค่ะ สำนักแมงปอนะคะ เรามาตามต่อกันเลยค่ะ จะเป็นกลุ่มมาปลดหนี้กันนะคะ ทดลองสูตรเลขล่างนะคะ เจาะเลข2ตัวก็จะมี 31 32 92 แล้วก็ 91 นะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางนะคะ เจาะเลข2ตัวเป็นทดลองสูตรนะคะ ชอบตัวไหนก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ กลุ่มมาปลดหนี้กันนะคะ สำหรับแนวทางข้อมูลชุดนี้ เรามาต่อกันเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของอาจารย์คมนะคะ เจาะเลข3ตัวก็จะมี 573 574 593 594 673 674 693 แล้วก็ 694 นะคะ ก็อันนี้เป็นชุด3ตัวนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองดูค่ะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอบคุณนะคะ ของอาจารย์คมด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์เต่านะคะ อันนี้เรามาดูเจาะเลข3ตัวกันก่อนนะคะ ก็จะมี 340 390 490 890 แล้วก็ 540 นะคะ อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวนะคะ ของอาจารย์เต๋า ต่อไปค่ะ แนวทาง 2 ตัวของอาจารย์เต๋าก็คือเน้นเด่นมาเลยคือเลข 0 นะคะ เจาะเลขก็จะมี 30 40 80 แล้วก็ 90 นะคะ ตัวเน้นของเขาก็คือ 90 นั่นเองนะคะ แต่ตัวกันก็คือ 34 เนาะ ก็ของอาจารย์เต๋าค่ะ ใครตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางได้นะคะ อีกไม่กี่วันสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ สำนักของอาจารย์เต๋าด้วยสำหรับแนวทางดีๆข้อมูลชุดนี้นะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ จะเป็นของพี่เสือนะคะ พี่เสือแนวทางงวดที่แล้วค่ะนะคะ เจาะเลขของเขาก็เข้าในส่วนของเลข 58 นะคะ แต่ที่เขาให้เป็นชุดล่างนะคะ แต่ไปออกในส่วนของเลขบนเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เรามาตามต่อกันเลยงวดนี้ค่ะ ก็จะมี 92 94 97 32 34 37 42 44 แล้วก็ 47 นะคะ ก็อันนี้เป็นของพี่เสือนั่นเองนะคะ 9 ชุดล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ก็ลองดูค่ะ ของเขาก็เข้ามาหลายงวดนะคะ หลุดไปงวดเดียวเนาะ หลุดไปออกเลขบนนั่นเองนะคะ ของพี่เสือก็ขอบคุณค่ะ ของพี่เสือด้วยสำหรับแนวทางข้อมูลชุดนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่แอดได้นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเนาะก็ถ้าผิดพลาดประการใดแอดก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องการหาสำนักไหนก็ลองเม้นพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพยายามหามาให้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ